เครื่องดื่มชูกำลังภัยเงียบทำลายสุขภาพอุ้ยอากาศร้อนอย่างเงี้ยหลายคนก็พยายามหาเครื่องดื่ม และเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันทำลายสุขภาพยังไง พี่ปามีคำตอบค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเป็นสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่นิยมดื่ม โดยเฉพาะคนวัยทำงานอุ้ยแต่รู้ไหมคะว่ามันมีอันตรายกว่าที่คิดค่ะ เรียกว่าทำลายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัวทำไมเหรอ เพราะเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะมันมีส่วนผสมของคาเฟอีนสังเคราะห์สูง น้ำตาลสูงสารอาหารก็ต่ำค่ะ มันส่งผลทำลายต่อสุขภาพเช่น หนึ่ง เสี่ยงเป็นเบาหวาน สอง เครียดและวิตกกังวลได้ง่าย สาม อารมณ์แปรปรวนง่ายเลย สี่ หน้ามืดใจสั่นวิงเวียนศีรษะ ห้า บีบรัดบริเวณหน้าอก หก นอนไม่หลับกระวนกระวาย เจ็ด กระเพาะปัสสาวะอักเสบ และที่สำคัญ แปด เสี่ยงต่อภาวะหัวใจวาย คิดดูนะคะ แล้ว หยุดก่อนที่จะดื่มค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ